สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกันกับแม่จอยคือเก่าเนาะมื้อนี้นะคะแม่จอยสิพามาปลูกต้นผักหวาน เป็นผักหวานกิ่งตอนนะคะ ก็คือแม่จอยตอนเองเนาะต้นใหญ่ที่อยู่หน้าเฮือนนะคะ นี่เนาะ รากกำลังสวยงามนะคะ พร้อมลงมีรากแก้วรากอย่างขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ นี่นะคะ ต้นกะใหญ่อยู่เนี่ยใหญ่อยู่เนี่ยนะคะ นี่เห็นบ่ ลำสำนี้แล้วนะคะ การปลูกด้วยกิ่งตอนมันกะปลูกปีนี้นะคะ ปลูกช่วงนี้ช่วงผักหวานออกมีนาเมษานะคะกะสามารถเก็บได้เลยนะคะ อันนี้เป็นยอดเหลืองเนาะแล้วการปลูกแบบตอนนะคะแม่จอยสิพามา เบิ่งเนาะว่าเฮ็ดแบบใดมันจังสิบ่ตาย มันจังสิใหญ่สิ เฮ็ดให้มันเจริญเติบโตนะคะ ถ้าการปลูกด้วยต้นที่เพาะเม็ดก็สามารถปลูกได้นะคะ แต่ว่าใช้เวลาโดน กว่ามันสิใหญ่มาได้ต้นขนาดนี้นะคะ บางที่เป็น2 ปีต้นมันยังบ่ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ มันสิแตกเป็นพุ่มๆคือติดดินคล้ายๆกับผักหวานค่อมผักหวานติดดินนะคะ แต่ถ้าเราปลูกโดยต้นที่แบบตอนน่ะมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะปีเดียวเราก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ นี่การปลูกด้วยต้นตอน อันนี้แม่จอยจะเอาลงใส่กระถางไว้นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะรุ่นแรกที่แม่จอยตัดและแม่จอยนี่ คือ ต้นตอนนะคะเฮาบ่ต้องแกะตุ้มนี่ออกนะคะ แค่กรีดเอาให้ตรงที่มีรากนี่ให้มันสามารถ นี่นะคะ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆเนาะเฮากะ ตัดออกเลยนะคะ พยายามอย่าให้ถึก ตรงรากเขาเนาะบ่ต้องตัดบ่ต้องแกะตุ้มออกนะคะบ่ต้องเอาพลาสติกออกเพราะว่า หนึ่งนะคะ ดินตรงนี้มันออกแล้วมันสิเฮ็ดให้เขาตายได้ง่ายๆนะคะ ก็คือแค่ตัดแค่ให้รากของเขาที่อยู่ข้างในเนี่ยโผล่ออกมา รับสารอาหารข้างนอกได้นะคะ เห็นบ่เนี่ยเขาโผล่ทะลุ ถุงออกมาเฮาก็ซอยเขานะคะ แล้วก็เอาอนุบาลไว้ในกระถางก่อนนะคะ พอเขาติดแล้วเนาะ เราก็ไปปลูกลงดินนะคะ ถ้าเอาไปปลูกลงดินเลยก็ เดี๋ยวพวก ไก่พวกอย่างไปถึกนะคะ บ่ต้องมีให้มีแดดจ้าๆนะคะผักหวานเขามักอยู่แบบ มีล้มบังแหน่จักหน่อยนะคะบ่มักแบบแดด ทั้งวันนะคะ เป็นแดด มืดมือบ่มักนะคะ มักอยู่ในโฮมมีต้นไม้อย่างอื่นมา คอยบังแดดให้แบบนี้ นี่นะคะ ก็ตัดออกแบบนี้ รอบนี้ได้สองกิ่งนะคะ รอบแรกได้สามกิ่ง นี่ใช้เวลาตอนประมาณเกือบเป็น2 เดือนมั้งคะกว่าสิได้อย่างนี้เนาะเห็นบ่นี่ก็เปิดแบบนี้นะคะ รากบองนี้เขาก็สิออกมาหากินได้เนาะที่ปลายรากของเขา นี่เราก็เปิดตรงนี้ก็เปิดคือกัน ถ้าไผ่ที่แบบอยู่แบบมีดินทรายนะคะก็หาหิน หาหยังมาใส่เป็นหินก่อสร้างเป็นหินหยังก็ได้นะคะ มาปนใส่ในดินที่เฮาสิปลูกอะในหลุมที่เฮาสิปลูกเพราะว่าตามธรรมชาติแล้วเขาอยู่ในหินในหยังบ่มักแบบดินล้วนๆนะคะ ต้องมีหินปนแบบนี้เนาะนี่นะคะ ก็เปิดออกแบบนี้ แต่บ่ต้องแกะตุ้ม ถ้าแกะตุ้มแล้วเขาอาจสิตายได้ เพราะว่าฮากของเขามันเคลื่อนย้ายมันโยกมันหยังนะประมาณนี้นะคะเพราะว่าแม่จอยตัดออกมาใหม่ๆแม่จอยยังบ่ได้ขายแบบเป็นกิ่งตอนไปให้ลูกค้านะคะแม่จอยต้องเอามาอนุบาลไว้ในกระถางแล้วก็คือมันติด มันสมบูรณ์แล้วนะคะก็ค่อยส่งให้ลูกค้าเนาะนี่นะคะ เปิดออกหมดเลย เพราะว่าถ้าส่งไปแบบกิ่งตอนก็ได้นะคะ แต่ว่าไปปลูกอยู่ มันต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะคะ เขาสิเหี่ยวอยู่ เดี๋ยวคนปลูกอ่ะ คนซื้อไปเขาสิตกใจนะคะ ว่าผักหวานสิตายบ่มันหยังบ่นะคะแม่จอยก็เลยต้องอนุบาลให้ก่อนนะคะ แล้วค่อยส่งเนาะเพื่อความชัวร์นะคะ นี่เปิดออกแบบนี้เลยเขาก็สิออกฮากก็ออกมาหากินนะคะการดูแลก็บ่ยากนะคะ ต้นผักหวานป่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีบ่ต้องใส่ปุ๋ยคอก ใส่เป็นพวกปุ๋ยใบไม้อะได้นะคะ แต่ว่าปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่ขี้งัวเนี่ยบ่ต้องใส่นะคะ มันสิตาย มันอาจสิบ่ตายทันทีนะคะ แต่ว่ามันอาจสิเป็นปีต่อไปมันสิตายแบบนี้นะ แต่ว่าบ่แม่นว่าใส่ปุ๊บตายปั๊บนะคะ ถ้าเป็นพวกใบไม้นี่ได้นะคะ ใส่ได้ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติก็คืออยู่ในธรรมชาติก็บ่มีไผเอาขี้งัวขี้หมูขี้ไก่ไปใส่ให้เนาะก็เป็นใบไม้มักหมมนะคะ การใส่ปุ๋ยของแม่จอยก็คือเอาใบไม้อะไปกองไว้ตรงโคนต้นเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็สิเป็นปุ๋ยให้เองเนาะใบไม้เศษหญ้าอย่างประมาณนี้เห็นบ่คะเปิดตรงช่วงที่เขามีรากเนี่ย เดี๋ยวเขาก็สิแตกออกมาหากินนี่ก็คือเสร็จสรรพนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออก มา รากของเขาก็ออกมา แล้วก็ ใส่กระถางไว้ ประมาณเดือนนึงนะคะ อยู่ในกระถาง อนุบาลอยู่ในกระถาง แล้วเราก็เอาไปลงดิน หรือว่าเราสิ ปลูกไว้ในกระถางใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ นี่ อันนี้เป็นกระถางที่ Mae Joy เตรียมไว้เนาะ ก็เอาลงทางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาดินใส่หาไม้มาปักพร้อมนะคะ เพราะว่าเขาเป็น กิ่งเขาใหญ่เนาะ เดี๋ยวมันสิโยก มันสิเอน มันสิเอียง เอียงประมาณนี้นะคะ นี่ ดินก็มี ดินที่ Mae Joy ใส่นี่ เป็นดินที่มีก้อนหินน้อยๆ ก้อนหินพวกนี้อยู่นะคะ มีก้อนหิน มีเศษใบไม้ ถ้า ตรงใดที่แบบมีแต่แบบเป็นดิน ดินทรายอหย่างแบบนี้นะคะ ก็ปลูกแล้วก็หาหินมาใส่ ถ้าหินแบบนี้มีบ่มีก็เอาหินที่แบบเขาใช้ก่อสร้างนั่นก็ได้ค่ะ เอามาใส่ได้ เพราะว่าเขาบ่มักแบบเป็นดินล้วนๆเลย ก็อยู่เทิงเขาเทิงหยังเขาก็อยู่ในแบบมีหินปนนะคะ มีก้อนหินเนาะ ในป่าในดงในเขาอะ เป็นหินนะคะ มีหินปนอยู่ เขาสิอยู่แบบนั้น มันสิเฮ็ดให้ใหญ่ได้ไว เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เฮาก็คล้ายๆเฮาเลียนแบบธรรมชาตินะคะ เพราะว่า เฮาสร้างธรรมชาติให้เขาเนาะ นี่นะคะ เห็นบ่ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ตอนที่เฮาปลูกใหม่แบบนี้นะคะ ต้นตอนเฮาตัดมาใหม่ใบเขาสิร่วง เห็นบ่ ใบเขาสิร่วงสิหล่นมีเหี่ยวนะคะ แต่ว่าบ่ตายเนาะ นี่ Mae Joy ได้สองกิ่งนะคะ ต้นนี้ Mae Joy ขายอยู่ต้นละ500นะคะ นะ ต้นเนี้ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นที่ Mae Joy อนุบาลไว้ได้เดือนนึงแล้วนะคะ ที่ตัดออกมาเห็นบ่ ติดแล้วนะคะ นี่ ได้เดือนนึงแล้วนะคะ อนุบาลไว้ในกระถาง ที่แรกใบเขาก็หลายขึ้นนั่นแหละค่ะ พอเฮาตัดออกมาก็เป็นธรรมดาเนาะ เขาอยู่กับแม่อยู่ พอเวลาเฮาแยกของเขาออกมา เขาก็สิ มีเหี่ยวมีหยัง เขาปรับตัวช่วงแรกนะคะ พอเขา ปรับตัวได้แล้วเขาก็สิใหญ่ของเขาเองนะคะ อันนี้ ได้ประมาณเดือนนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ติดแล้วนะคะ มีรากแตกออกมายาวแล้ว สิให้เบิ่ง เบิ่งบ่ได้ตัวนี้ อยากให้เบิ่งตัวนี้ มันกระถางใหญ่นะคะ มันยกยาก มันต้นใหญ่ นี่เนาะ นี่นะคะ เห็นบ่ รากโผล่ออกมาข้างนอกกระถางแล้วนะคะ นี่ ที่จริงมันสิลงดินนะคะ มื้อนั้นแม่จอยมาดึงลืมนะคะ ถ้าดินเฮาตั้งไว้มันบ่มีหยังรองอะ รากมันสิทะลุลงดิน เฮาต้องหาแม่นหยังมารองบ่ให้รากเขาลง อันนี้มันกระถางมันน้อยอยู่เลย นี่นะคะ เห็นบ่ นี่เดือนนึงนะคะ รากออกมาแล้ว อันนี้ต้นใหญ่สุด ต้นใหญ่ จะให้เบิ่งรากคือกัน นี่เห็นบ่คะ รากออกมาเลย เห็นบ่ นี่เต็มเลยนะคะ เอ้ย เดี๋ยว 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 นี่เห็นบ่คะ รากออกมาเต็มเลยเนี่ย พร้อมปลูก พร้อมนี่ได้เลยนะคะ เห็นบ่ เดี๋ยวรากเขาก็สิทะลุลงดินได้ ต้องหาหยังมารองหรือว่าเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่านี้นะคะเนาะ ถ้าไผสิปลูกไว้ในกระถาง แต่ปลูกลงดินน่ะดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาหากินได้สะดวกกว่า ในกระถางถ้าเฮาบ่เอาอันกินมาให้เขา เขาก็บ่ได้กินเนาะ แต่ถ้าเอาลงดินธรรมชาติของเขา เขาหากินเองได้ เฮาบ่ต้องคอยดูแล เฮาดูแลเป็นบางครั้งนะคะ ในลงดินเนาะ นี่นะคะ สำหรับการปลูกต้นตอนผักหวานนะคะ แล้วก็การอนุบาลเฮ็ดแบบนี้เนาะ พอเนี่ยได้เดือนนึง พอมันติดแล้วนะคะ พร้อมที่สิลงดินแล้ว เฮาก็เอาไปลงดินได้เลยนะคะ อันนี้แม่จอยยังไม่ได้ลงดินนะคะ เพราะว่ามันมีลูกค้าสั่งจองไว้ เจ้าของก็เลยยังบ่ทันได้ปลูกนะคะ มีอยู่แค่ห้าต้นนะคะ ตอนได้ ปีนี้ตอนได้แค่ห้าต้นเนาะ ก็คือต้นที่ติดแล้วพร้อมส่งก็มีสามต้น อุ้ย อันนี้ต้นละ 500 นะคะ สองต้นเนี้ยต้นละ 500 อันนี้ต้นละ 300 นะคะ นี่เนาะ แล้วก็ต้นนั้น 500 แต่ยังส่งบ่ได้ ต้นนั้นยังต้องรออีกเดือนนึงนะคะ กับกิ่งนั้น ก็รออีกประมาณ 1 เดือนนะคะ ถึงสิส่งได้เนาะ นะคะ สำหรับมื้อนี้ แม่จอยก็เอามาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่มาอัปเดตให้เนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เอาไว้พอส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะให้เบิ่ง <laughs> อันนี้คือต้นเพาะเม็ดนะคะ เห็นบ่นะ ปลูกเพาะเม็ดก็ได้นะคะ ถ้าไผว่าต้นตอนมันราคามันสูงนะคะ เพาะเม็ดแม่จอยขายต้นละ 10 บาทนะคะ แต่ว่าบ่รับประกันว่ามันสิใหญ่บ่ มันจักปีจั่งสิสามารถเก็บกินได้นะคะ อยู่ที่การดูแลของเฮาเนาะ ถ้าเฮาดูแลดีเขาก็ใหญ่ไว แต่ถ้าเฮาบ่ใส่ใจเขาก็ใหญ่ช้าคือกัน เผลอๆ ตายซ้ำนะคะเนาะ แต่อันนี้ปลูกปุ๊บเฮาดูแลเขา ก็สามารถเก็บกินได้เลยนะคะ ปีหน้าปลูกปีนี้ปีหน้ากินได้เลยนะคะเนาะ มื้อนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ